กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับปปส.ได้มีการแถลงผลการปฏิบัติที่สำคัญ ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒน์ชัย พลตำรวจตรีดรุณเดชาอาชวะสมิตกรูล ปปส.โดยนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปส.นายไกรฤกษ์ดาวเรือง เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดห่วงวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 80 เป้าหมาย จับกุมผู้ต้องหารวม 70 ราย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่ง อาวุธปืน 14 กระบอก เครื่องกระสุนปืน 77 นัด ที่ผ่านมามีการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้า 712,020 เม็ด ซึ่งในการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำลายเครือข่ายสำคัญ ก่อนที่จะมีการกระจายยาเสพติดไปสู่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 2 คน โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมต่อไปว่ามีผู้เกี่ยวข้องที่เป็นผู้สนับสนุน ผู้สมคบในการกระทำผิดครั้งนี้อีกหรือไม่ และดำเนินการริบทรัพย์สินตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อทำลายเครือข่ายยาเสพติดทุกเครือข่ายให้หมดไป ขอขอบคุณภาพข่าว คุณสามารถพวงคำโจคาซอย บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ